กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆ ผลิตตามหลักฮวงจุ้ย ทำจากหนังลูกวัวโทโกแท้ทั้งใบ มีสัญลักษณ์แอมโมไนต์ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หัวซิปเป็นรูปหกเหลี่ยม ซิปเงินเกรดที่ดีที่สุด เมื่อเปิดออกมา คุณจะพบกับช่องใส่บัตรจำนวน 6 ช่อง พร้อมช่องใส่ธนบัตรและเหรียญจำนวน 2 ช่อง การใส่ธนบัตร คุณสามารถใส่แบงค์พันแบบพับครึ่งได้ค่ะ พร้อมมีช่องลับตรงกลาง ไว้ใส่ยันสหัสสัตธาตุและเงินขวัญถุง ช่องใส่บัตรกว้างเป็นพิเศษ สามารถใส่บัตรได้หลายใบพร้อมกัน อาจารย์จะเลือกสีกระเป๋าตามเทพฮวงจุ้ยประจำตัวคุณ โดยดูตามวันเดือนปีเกิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาตั้งศูนย์โชคลาภงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 75% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นโชคจากเพศชายค่ะ ดังนั้นนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ท่านใดนะคะ บางท่านนะมีญาติพี่น้องเพศชายนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะอาจจะมีเพื่อนสนิทที่เป็นเพศชายนะคะ ลองนะคะที่ จะสอบถามเขาดูว่าเขาเล่นเลขอะไร หรือนะคะเล่นเลขตามนะคะเพศชายก็ได้ โดยเฉพาะนะคะใครที่จะไปเสี่ยงโชคนะ ได้เลขจากเพศชายแล้วอย่าลืมนะคะ ไปเสี่ยงโชคกับเพศชายด้วย เพราะดวงผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในงวดนี้นะ ถ้าถูกคุณจะถูกเยอะมากนะคะ แต่ถ้าใครนะคะต้องบอกได้เลยว่าขาดบุญเราไม่ได้หมั่นสร้างบุญบารมีนะ มีโอกาสมีโชคไหมมีค่ะนะ แต่โชคนั้นอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก เขาเรียกว่าพอมีโชคนะคะ ให้รู้สึกว่า สบายใจและที่สำคัญมีโชคให้รู้สึกว่าเรานั้นนะคะได้โชคบ้างนั่นเองค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือสีขาวและสีเทา วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือวันจันทร์และวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือเลข 1 เลข 5 และเลข 6 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เน้นการทำบุญกับคนด้อยโอกาสและคนยากจนยากไร้ค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 70% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นสังเกตง่ายๆเลยค่ะ จะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ใครนะคะที่เดินทางนะคะ ไปต่างเมืองต่างจังหวัดนะคะ ต่างเขตข้ามเขต แล้วเดินทางไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ไปเสี่ยงโชคได้เลย มีเกณฑ์ที่จะมีโชคค่ะ แล้วเมื่อนะคะเราเดินทางนะให้เล่นเลขที่เกี่ยวกับรถค่ะ อาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ รถยนต์นะ หรือนะคะสายรถ หรือนะคะอะไรก็ได้นะคะที่เป็นเลขที่เกี่ยวกับรถ จะช่วยให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นมีโอกาสที่จะมีโชคลาภ และที่สำคัญนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นนะคะ ถ้าจะเสี่ยงโชคให้เชื่อตัวเองค่ะ อย่าไปนะคะคิดว่าเราจะเสี่ยงโชคเนี่ยเราเชื่อคนอื่นดีไหม เอาเลขนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง และที่สำคัญถ้าซื้อนะคะหรือเสี่ยงเกี่ยวข้องนะคะกับสถานที่ที่เราเดินทางท่องเที่ยวไปแล้วด้วยแล้วก็จะยิ่งนะคะได้โชคใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือสีเหลืองและสีเขียว วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือวันอาทิตย์และวันพุธ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือเลข 3 เลข 8 และเลข 9 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เน้นการทำบุญใส่บาตรและการทำสังฆทานค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสมีโชคลาภถึง 85% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะมาจากทางทิศใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารจะเป็นโชคนะคะ เกี่ยวเนื่องกับเด็กและคนสูงอายุค่ะ ใครนะคะที่มีเด็กมีลูกมีหลานนะคะ ลองให้ลูกหลานดึงลอตเตอรี่ให้ หรือใครนะคะที่มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านนะคะ ก็ให้เล่นเลขอายุวันเดือนปีเกิดของผู้สูงอายุก็ได้ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือสีฟ้าและสีชมพู วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือวันพฤหัสและวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือเลข 2 เลข 4 และเลข 6 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น และช่วงเวลาตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่ม การทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร อยากให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเน้นการทำบุญลงศพและผ้าขาวห่อศพค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้ที่เกิดวันพุธมีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะจะเป็นโชคจากเลขลางสังหรณ์โดยตรง ใครที่รู้ตัวว่ามีลางสังหรณ์ดี ใครที่รู้ตัวว่าเป็นคนฝันแม่น ให้เล่นเลขลางสังหรณ์ของตัวเองได้เลย เพราะผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงนี้นะมันจะมีความรู้สึกเหมือนเดจาวู มีความรู้สึกว่า เอ้ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้ว ดังนั้นคิดดีทำดีพูดดี แล้วมันสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ งวดนี้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือสีดำและสีน้ำตาล วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือวันอาทิตย์และวันอังคาร เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือเลข 3 เลข 5 และเลข 8ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 2 จนถึง 6 โมงเย็นค่ะ เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ อยากให้ผู้ที่เกิดวันพุธเน้นการทำบุญกับคนพิการและคนตาบอดค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสมีโชคลาภถึง 75% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะมาจากทางทิศตะวันออก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นโชคจากเลขอายุเบอร์มือถือของคุณ เลขบนบัตรประชาชน เลขเหล่านี้นะคะ ลองไปเสี่ยงโชคดูและผู้ที่เกิดวันพฤหัสให้ไปเสี่ยงโชคกับคนที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย คนนี้ฉันถูกชะตา คนนี้ฉันรู้สึกแบบ เฮ้ย ถูกชะตาจังเลย รู้สึกดีจังเลยนะคะ ให้ไปเสี่ยงโชคกับคนที่คุณรู้สึกดี แล้วคุณจะพบโชคใหญ่ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือสีขาวและสีชมพู วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือวันจันทร์และวันพุธ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือเลข 4 เลข 6 และเลข 7 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 11 โมงเช้า และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายโมงตรงจนถึง 2 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัส อยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเน้นการทำบุญบริจาคเสื้อผ้า บริจาคของนะคะที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ก็จะนะคะเป็นการที่ช่วยนะคะต่อบุญ และเวลาที่เราอยากจะมีโชคมีลาภแน่นอนค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้กับคุณค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภถึง 70% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะต้องพูดได้เลยนะคะว่าเป็นโชคจากความฝันเป็นโชคเกี่ยวเนื่องกับเลขบรรพบุรุษดังนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์ท่านใดนะคะที่อาจจะในช่วงนี้นะเราทำบุญนะคะตรุษจีนนะคะเรา ทำบุญให้กับไหว้บรรพบุรุษนะคะจะช่วยให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นมีโชคลาภเป็นกอบเป็นกำและที่สำคัญนะคะเวลาเสี่ยงโชคนะเสี่ยงกับเพศตรงข้ามดีที่สุดค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือสีแดงและสีดำวันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือวันอังคารและวันเสาร์เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือเลข1เลข6และเลข0ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงเที่ยงและช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึง 2 ทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะการทำบุญรอบนี้นะเน้นการทำบุญกับคนป่วยเน้นการทำบุญโรงพยาบาลการทำบุญมูลนิธิต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนที่เจ็บป่วยและคนยากจนยากไร้ค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 70% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นจะมาจากทางทิศเหนือโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะในงวดนี้นะจะเป็นโชคจากคนแปลกหน้าค่ะต้องเป็นคนนะคะที่เราไม่เคยซื้อหาลอตเตอรี่ด้วยนะเป็นคนที่เราไม่เคยพบปะนะคะไม่เคย พบเจอนะคะแล้วเลขนะคะของผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยต้องบอกเลยเอาเป็นเลขที่ไม่ไกลตัวนะคะหลากหลายท่านนะคะในงวดก่อนก็เอาออกเป็นเลขใกล้ตัวแล้วบางคนออกเป็นทะเบียนรถบางคนออกเป็นอายุ ในงวดนี้นะคะก็ลองนะคะเลขอื่นๆแต่ยังเป็นคนเป็นเลขที่ใกล้ตัวอยู่ค่ะสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือสีน้ำเงินและสีส้มวันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือวันอังคารและวันศุกร์เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือเลข4เลข5และเลข6ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงตรงและช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มค่ะ เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์อยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะทำบุญอะไรก็ได้แต่ให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับน้ำคือการบริจาคน้ำดื่ม การทำบุญวัดใกล้น้ำการให้อาหารปลาเป็นต้นค่ะ โค้ดเฮงแหวนเสริมความเฮงที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียร์ควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮงเพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้